ผลงานนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ SPM2L Model โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 1 ผู้จัดทำนางดุษฎี ศรีจำปา ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 1 โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 331 หมู่ 3 อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเรียนทั้งหมด 274 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 14 คน 1 ชื่อผลงานนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ SPM2L Model โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 1 องค์ประกอบที่ 1 ด้านที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงได้รับนโยบายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็ง 1 อำเภอ 1 สถานศึกษาคุณภาพ ให้โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงเป็น 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ประจำอำเภอนาด้วง จังหวัดเลย แต่เป็นโรงเรียนที่ยังขาดความพร้อมในการพัฒนาตามแผนการขับเคลื่อนโครงการ เนื่องจากโรงเรียนมีความต้องการที่จะได้รับการพัฒนาและสนับสนุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านบุคลากร ด้านสื่อเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารสถานศึกษาจึงได้จัดทำนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ SPM2L Model เพื่อพัฒนาปรับกระบวนการบริหารจัดการในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 ด้านกระบวนการพัฒนานวัตกรรม วัตถุประสงค์และเป้าหมาย 1. เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ SPM2L Model 2. เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน 3. เพื่อพัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีการดำเนินงานอย่างมีคุณภาพ มีภาวะผู้นำทันต่อการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้นำทางวิชาการ และมีคุณธรรมจริยธรรม 4. เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ตรงตามหลักสูตรและนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีทักษะอาชีพ และเป็นตัวแทนการแข่งขันในระดับประเทศ กลุ่มเป้าหมาย ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และผู้เรียนโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง 3. กระบวนการดำเนินโครงการต่อกิจกรรม ประชุมชี้แจงกิจกรรม แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ สำรวจปัญหาความต้องการ ดำเนินการตามกิจกรรมที่กำหนด ติดตามและประเมินผล สรุปและรายงานผล จากภาพแสดงกรอบแนวคิดผลการดำเนินงานการบริหารจัดการสถานศึกษาโรงเรียนคุณภาพโดยใช้ SPM2L Model แสดงให้เห็นองค์ประกอบดังนี้ ด้านปัจจัยนำเข้า นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต1 นโยบายโรงเรียนคุณภาพ นโยบายโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง ด้านปัจจัยกระบวนการในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ SPM2L Model S คือ Delay Student Infrastructure and Support Systems โครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน P คือ Personnel บุคลากร M คือ Management การบริหารจัดการ L คือ Learning Management การจัดการเรียนรู้ L คือ Learner นักเรียน ด้านผลลัพธ์ การขับเคลื่อนรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ SPM2L Model ของโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง ส่งผลให้โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน โรงเรียนที่มีคุณภาพตรงตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ องค์ประกอบที่ 3 ด้านผลสัมฤทธิ์ของนวัตกรรม 4 ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษาได้รับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียนจากงบประมาณส่วนกลางจัดสรรให้ภาครัฐและเอกชน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน การจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอย่างเป็นระบบทันสมัยต่อการใช้งาน มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีการปรับปรุงอยู่เสมอ ผลที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสามารถบริหารจัดการศึกษาได้ตรงตามนโยบาย และมีการบริหารจัดการศึกษาได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการวิเคราะห์นำข้อมูลไปใช้ปรับปรุงแผนพัฒนาโรงเรียน การมีเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารครู มีความรู้ความเข้าใจ และมีส่วนร่วมพัฒนาตามนวัตกรรม ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน ครูมีการนำผลวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการกำหนดเป้าหมาย และมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด มีการใช้เทคนิคการสอนต่างๆ มีสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เหมาะสม และมีการวัดและประเมินผลที่ตรงตามวัตถุประสงค์ ผู้เรียนมีผลการพัฒนาการใช้นวัตกรรม นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์และตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณภาพ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีการนำความรู้ทักษะมาใช้ในชีวิตประจำวัน และเผยแพร่ให้แก่คนอื่น 5. ปัจจัยที่ขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ การได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต1 ผู้บริหารสถานศึกษาความร่วมมือจากคณะครูนักเรียน ผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษารวมไปถึงหน่วยงานและองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง 6. ปัญหาและอุปสรรคของการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค สถานศึกษาขาดการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ วิธีการแก้ไขปัญหา โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง จึงได้มีการดำเนินการจัดทำนวัตกรรม 7. ผลการเผยแพร่นวัตกรรม การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และขยายผลนวัตกรรม มีการจัดกิจกรรมเพื่อใช้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ เช่น จดหมายข่าว กลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก ยูทูบ และเว็บไซต์ จนมีหน่วยงานและโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศมาศึกษาดูงาน จบการนำเสนอ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ